สวัสดีครับผม พบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับผมกับ samefordreview ครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ก่อนจะส่งมอบ เราก็จะมารีวิวตัวรถกันเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เป็น XLT นะครับผม เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ คันนี้เดิมๆเลย จากหลายๆคลิปนะครับผมที่เราไปรีวิวตัวที่แต่งมาแล้วนะครับ อันนี้เรามาอยู่กับรถเดิมๆกันบ้างดีกว่า แค่รถเดิมๆก็สวยมากแล้วนะครับผม XLT เริ่มกันเลยนะครับผม กระจกบานหน้านะครับ ขนาดใหญ่เป็นกระจกนิรภัยสองชั้นนะครับ แต่จะไม่ได้เป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับผมปลอดภัยมาก ฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงออกแบบมาเป็นแบบ power dome นะครับ ช่วยให้หลักอากาศกลศาสตร์นะครับ ตัวรถจะไม่ล่อนนะครับผมเวลาใช้ความเร็ว ส่วนกระจังหน้าครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะครับผมขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดี พร้อมด้วยสี่เหลี่ยมคางหมูด้านข้างนะครับ สองข้าง ความเป็น XLT นะครับผมเขาก็จะมีตัวโครเมียม เข้ามานะครับผมทำให้ดูมีมิติขึ้นมากเลย กับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ ไฟเราเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมรวมแสงสาดเป็นเส้นตรงทำให้มองเห็นทัศนวิสัยได้ดีขึ้นอีก XLT นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับจากโรงงาน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับ เปิดมือเดียวก็ได้ เพราะว่าเรามีโช้คอัพฝากระโปรง XLT นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม เครื่องยนต์ Ford นะครับ แยกชัดเจนนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย เอ่อ ด้านขวา ด้านนี้เป็นของเหลว ตรงกลางเป็นเครื่องยนต์ ด้านนี้เป็น เอ่อ ชุดไฟนะครับ ทำให้ง่ายต่อการ maintenance นะครับผม มาที่ล้อครับ ล้อ เป็นล้อแม็กอลลอย รมดำมาจากโรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยาง ยางเราดีมากนะครับผม เป็นยาง bridgestone ซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้าหกห้า นะครับ ตัวนี้บอกเลยครับ ยางดี บันไดข้างขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรง รับน้ำหนักได้สูง คัสซีของเราเป็นคัสซีหล่อขึ้นชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีรอยต่อ ทำให้เราบรรทุกน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่ทำให้มองเห็นได้ชัดเจน ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็มีมาให้นะครับ พร้อมด้วยไฟส่องสว่างด้านกระบะหลัง กันชนท้ายครับผม กันชนท้ายเดิมจากโรงงาน พร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ XLT ด้านในของเราพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ทำให้ผู้ขับไม่ละสายตาจากการขับขี่ ใช้ง่ายครับผมหน้าจอเป็นหน้าจอภาษาไทย อีกส่วนหนึ่งคือหน้าจอ Sync นะครับผมเป็นหน้าจอ Sync ใหม่ เป็นภาษาไทยเหมือนกัน รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ครับผม ที่เพิ่มเติมของเจ้า XLT คันนี้ก็คือเรามีระบบ ROM นะครับ คือระบบกันการพลิกคว่ำและระบบ อี เอส พี นะครับ คือระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบ สอง ระบบนี้นะครับ ซื้อติดตั้งไม่ได้นะครับผม เท่มากๆเลย วันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมกับเจ้า XLT คันนี้ ยังไงนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเซมมาได้เลยนะครับ เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอนะครับ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง